ครับ สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการ login เข้า mt4 จาก โบรก FBS Trader นะครับ หลังจากที่เราลง mt4 แล้วนะครับ ไม่สามารถ login นะครับ บางท่านไม่สามารถ login เข้าสู่ระบบได้นะครับ ทั้งที่รหัส password ถูกต้องนะครับ เนื่องจากว่า FBS ได้ทำการย้าย Server นะครับ จาก Server Real แล้วก็ Real 2 นะครับ แล้วก็ Server อื่นๆ บางส่วนนะครับ ย้ายไปยัง Real 3 นะครับ เมื่อทำการย้าย Real 3 แต่ในกรณีที่ mt4 ของเราไม่ได้ถูกติดตั้งหรือไม่ได้เชื่อมต่อกับ Server Real 3 นะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ในที่สุดนะครับ วิธีแก้ไขครับง่ายๆครับ อย่างแรกเลยเข้าไปที่เมนูไฟล์นะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่ไฟล์ นะเมื่อเข้าไปที่ไฟล์แล้วนะครับ เมื่อเลือกเข้าไปที่ไฟล์ให้ไปเลือกที่ Open as Account นะครับ Open as Account ในส่วนนี้นะฮะ เมื่อเราเข้าไปที่ Open as Account นะครับ เราจะได้หน้าต่าง Open as Account Trading Server มานะครับ ในหน้านี้จะให้เราเลือกนะครับ เลือก Server นะครับ ไม่ว่าจะเป็น FBS Demo FBS Real แล้วก็ FBS Real 3 แต่ในกรณีที่ mt4 เราไม่ได้ add FBS Real 3 ไว้นะครับ จะไม่สามารถ login ได้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้กดเครื่องหมายบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงส่วนนี้นะครับ สีเขียว เมื่อเรากดเครื่องหมายบวกสีเขียวมาแล้วให้พิมพ์คำว่า FBS นะครับ ขีด เรียวนะครับ เรียว EAL นะครับ ขีด3นะครับ แล้วให้กดหลังจากนั้นให้กดสแกนนะครับ สแกนตรงส่วนนี้นะครับ นะฮะ เมื่อเรากดสแกน นะฮะเมื่อเรา เดี๋ยวนะ FBS ขีด เรียว EAL ขีด3นะครับ แล้วกดสแกน รอสักครู่ครับ ตอนนี้ ยังไม่ได้นะครับให้ add เข้าไปใหม่นะครับ อาจจะใช้คำลองพิมพ์ ด้วยอักษรใหญ่ดูนะครับ P S เลียว A E A L -2 -3 นะครับ แล้วก็สแกนอีกครั้งหนึ่ง ครับจะเห็นว่าในส่วนของ เรียว3จะเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้นะครับ นี่คือสำเร็จนะครับ เพราะงั้นเวลาป้อนให้ป้อนตามตัวอักษรเล็กใหญ่ตามเรียว2เลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนเรียว2เป็นเรียว3เท่านั้นเองนะครับ เมื่อเสร็จตรงนี้แล้ว เราสามารถกด next ได้เลยครับ next แล้วเราใส่ account ของเราไปได้เลยครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เราติ๊กที่ตรงส่วนนี้ก่อนนะครับ ส่วนนี้ก่อน ถึงจะใส่ Account ของเราไปได้นะครับ ครับแล้วเมื่อใส่ Account ของเราแล้วใส่ Password ของเราเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกด Finish ได้เลยนะครับ Finish ในส่วนนี้นะครับ ครับ เท่านี้ก็จะสามารถ login เข้า mt4 ได้แล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ